ยังไงซินางเอกวิกหมอชิตโดดข้ามค่ายร่วมงานพี่ฉอดสายทิพย์สวยเก่งความสามารถครบเครื่องอย่างไร้ที่ติสำหรับนางเอกสาวสวยและพิธีกรคนเก่งทับทิม อัญรินทร์ที่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นด็อกเตอร์ป้ายแดงหลังทุ่มเทจนเรียนจบปริญญาเอกส่วนฝีมือการแสดงละครในวงการก็ไม่ต้องพูดถึงได้รับเสียงชื่นชมมาโดยตลอดล่าสุดเป็นที่ฮือฮามากๆในโลกออนไลน์มีการแชร์กันว่าทับทิม อัญรินทร์เตรียมร่วมงานกับค่ายเชนสองห้าหกหนึ่งล่าสุด follow ไอ จี พี่ฉอดสายทิพย์และคุณเอสวรฤทธิ์แล้วซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆเพิ่มเติมว่าจะเป็นผลงานเรื่องอะไรและช่องไหนซึ่งหากเป็นช่อง เจ็ด เอช ดี ถือเป็นการร่วมงานครั้งแรกของค่ายเชนสองห้าหกหนึ่งที่ช่อง เจ็ด เอช ดี โดยมีทับทิม อัญรินทร์เป็นนักแสดงนำหรืออาจจะเป็นละครเรื่องใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ทางช่องอมรินทร์ทีวีที่ผลิตโดยเชนสองห้าหกหนึ่งหรือจะเป็นที่โปรเจกต์ Club Friday The Series ทางช่องวันที่เชนกำลังทำอยู่หรืออาจจะเป็นเรื่องที่สองต่อจากรากแก้วที่ทางเชนกำลังจะผลิตให้กับช่องสามงานนี้ต้องรอลุ้นและรอติดตามกันต่อไป